ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ
ครับช่วงนี้ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนะครับที่ถือลูกโป่งนะครับลดระดับลูกโป่งลงนิดนึงครับผมนะฮะเพื่อด้านหลังจะได้ถ่ายภาพบันทึกภาพแล้วก็ได้มองเห็นความงดงามนะครับความน่ารักของบุตรหลานของท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โตมากี่สิบปี ที่ผ่าน ภาพที่เห็น ท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไร ที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี
จะขอ ตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
จะต้องมาทำอะไรตอนนี้วะ
ด้วยความรัก ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ โอ้น่ารักมากๆครับ
โอ้ ครับ ช่วงนี้ก็มอบลูกโป่งนะครับนะฮะหรือท่านมีของขวัญนะครับของเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับบุตรหลานท่านเชิญครับผมนะฮะ เราจะให้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับการมอบของรางวัล
มาสสมพงษ์เชื่อไหมว่าชุดนี้นี่มันมีผู้เข้าร่วมแสดงถึง
ครับ
ยี่สิบหก คนนะ ยี่สิบหกชีวิตน้องๆของเราครับ
โอ้ฮะ ครับผมมีใครบ้างเอ่ย
ประกอบประกอบไปด้วยน้องกัปตันครับ
ครับ ครับ
น้องจูเนียร์น้องอลันนะ
ฮะ ครับ
น้องเต็งสองน้องหวานหวานน้องจูเนียร์
โอ้ ครับ
น้องมาย่าครับน้องเบลน้องไบร์ทน้องแพรน้องฟ้าใส
น้องแพร โอ้โห
น้องเนย
ฮะ
น้องทรายครับ
ครับ
น้องอัญชัน
โอ้โหน้องอัญชันน่ากิน
โอ้มาจนถึงน้องอินดี้ครับ
<laughs> ครับผมฮะ
น้องฟ้าใส